ตอนนี้เราก็ไปอยู่ตรงศาลหลวงพ่อขอมนะครับ จากที่เราเห็นเนี่ยนะครับจะเห็นหลวงพ่อขอมหาบในเรื่องของพ่อแม่นะครับ ท่านแสดงอันนี้จะเป็นการแสดงว่า ท่านได้ดูแลในเรื่องของพ่อแม่นะครับรวมถึงพี่น้อง ด้วยอันนี้ เป็นเหมือนกับถ้าถ้าเราเห็นภาพเนี้ยจะเป็นเหมือน กุศโลบายที่ให้เห็นว่า คนที่มีความกตัญญูกตเวทีเนี่ยนะครับ พอเราโตขึ้นมาแล้วเนี่ย การตอบแทนผู้มีพระคุณเนี่ยเป็นสิ่งที่เราควรเลือกกระทำ สำหรับเครื่องรางของขลังเนี่ยนะครับ ที่เกี่ยวกับเรื่องโชคลาภสิ่งที่ดีๆเนี่ยผมแนะนำเขี้ยวเสือเศียรพญานาคสีทอง นะครับอันนี้จะเป็นเหล็กไหลหุงซึ่งนานๆที่เราจะได้เห็นของสวยๆอย่างเงี้ย ในราคาที่ไม่ไม่สูงนะครับ ชุดนี้เนี่ยเราได้ปลุกเสกที่ภูเขาทองเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ปีพญามังกรทอง นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยสีทองแทบจะไม่มีละนะครับ ตรงนี้ก็เช่นเดียวกัน บ้านมุนตาเราเนี่ยมี จิตใจอยากที่จะให้สายมูที่ชอบในเรื่องเครื่องรางของขลังเรื่องในเรื่องของสิ่งเสริม เพราะวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยนะครับเราก็จะเป็นการที่ทราบกันดีเลยว่าวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ย ช่วงนี้ลำบาก กิจการบางแห่งมีการปิดตัว ลง มีการยกเลิก ลงทำให้คนเนี่ยตกงานกันเยอะนะครับ การค้าขายบางคนหันไปค้าขายก็ไปเจอในเรื่องของคู่แข่งตัดราคา ไปเจอในเรื่องของอะไรต่างๆที่ เยอะมากนะครับแล้วก็ทำให้เกิดมีความท้อแท้เราแนะนำสิ่งเสริมว่าสิ่งเสริมดีๆเนี่ย นะครับเป็นเขี้ยวเสือเศียรพญานาคที่มาจากเหล็กไหลหุงเหล็กไหลหุงคืออะไร เหล็กไหลหุงก็คือการเกิด อ่าเป็นการหุงนะครับและการทำเครื่องรางของขลังที่เกิดจากการเล่นแร่แปรธาตุของเกจิอาจารย์ พุทธคุณเนี่ยเหล็กไหลหุงเนี่ยกับเหล็กไหลตามธรรมชาติเนี่ย พุทธคุณไม่ได้แตกต่างกันนะครับ ตรงนี้ก็อยากจะฝากว่า อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับสำหรับคนที่ชมเจ้าช่องเจ้าเจ้าพระยาชาแนล มีองค์เดียว ราคาหลักร้อยไปลายๆนะครับไม่ถึงหลักพัน สนใจทักมาได้นะครับ แต่ถ้าเกิดสายพูดถึงสายของการต่อสู้แล้วเนี่ยผมมีอยู่ชิ้นหนึ่ง จริงๆว่าใจก็อยากเก็บเหมือนกันนะ เขาเรียกจักรนารายณ์ นะครับ สวยมาก ใหญ่ จักรนี้ถือว่าเป็นศาตราวุธแห่งเทพนะครับ ซึ่งเอาไว้ปราบสิ่งที่ไม่ดีต่างๆปราบมารปราบสิ่งที่ไม่ดี พวกอวิชชาศาสตร์มืดมนต์ดำถ้าเราบูชาจักรเนี่ยนะครับ แม้กระทั่งเกจิอาจารย์ไสยเวทดำก็ไม่สามารถทำอะไรได้ถ้าเรามีจักรอันนี้อยู่ นะครับ การแข่งขันการค้าขายเหมือนที่ผมบอกไปหลายๆคลิป บางทีไม่ได้เอาด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกลไม่ได้ด้วยกลก็เอาด้วย มนต์คาถา เพราะเขาต้องการทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยไม่ให้เราขายได้แล้วสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันจะผลประโยชน์มันก็จะไหลกลับเข้ามาหาเขา ดังนั้น เราเนี่ยไม่อยากที่จะไปก่อกรรมทำเข็ญอะไรกับใครเนี่ยการป้องกันจะจะเป็นวิธีที่ผมแนะนำ ลองบูชาจักรนารายณ์ไปแล้ววาง วางไว้ ผมเชื่อเลยว่าไอ้สิ่งที่ถ้าเกิดเขาเล่นงานเราด้วย เวทมนต์หรือคาถาหรือสิ่งที่ไม่ดีต่างๆเนี่ย พอมากระทบบารมีของจักรแล้วเนี่ยผมเชื่อเลยว่ามันจะสูญสลายไปไม่สามารถทำอันตราย แก่ผู้ที่มีจักรอันนี้ได้นะครับอันนี้ก็ฝากฝากกันไว้แต่ทุกอย่างเนี่ย ผมบอกว่าต้องใช้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ